ครับสวัสดีท่านผู้ชมในช่วงบ่ายนะครับกับ คิววันนี้นะฮะก็เป็นคิวที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับกับรถเอ่อ Lexus นะครับ อาร์ เอ็กซ์ สองร้อย ที นะฮะสำหรับคันนี้นะครับเนื่องจากนะครับเมื่อวานเริ่มเคลือบเบอร์แรกไปแล้วนะครับทุกคนก็จะเห็นอยู่นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับอย่างที่ท่านเห็นนะเมื่อช่วงเช้าช่วงสายๆผมก็เสนอไปแล้วจุดหนึ่งนะครับในส่วนของการ ยกล้างช่วงล่างนะครับหลายๆคนก็จะเห็นว่างานของเรานะครับ บ้าบอเพียงใดนะครับใช้คำนี้แล้วกันอย่างตอนนี้นะครับทำความสะอาดเสร็จแล้วนะฮะเมื่อช่วงเช้าตอนนี้ช่วงบ่ายแล้วนี่เรากำลังทำอะไรอยู่ครับนี่ครับน้ำยาตัวนี้ขอดูหน่อยอันนี้เป็นน้ำยานี่ครับ บอดี้การ์ด ceramic coat นะครับตัวนี้นะครับจะทำให้ช่วงล่างเนี่ยทำความสะอาดง่ายในภายภาคหน้านะครับเราทำความสะอาดเสร็จเราตัวนี้เคลือบตัวใต้ท้องรถนะครับอย่างที่ผมบอกสำหรับโปรแกรมนี้สำหรับผู้ที่สนใจจริงๆมาเคลือบแก้วด้วยและก็มาล้างช่วงล่างด้วยเราเคลือบช่วงล่างให้เลยเกือบจะเป็น super coat แล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรครับให้ลูกค้าได้ลองสัมผัสกับงานสุดยอดของเราเราพาดู รอบคันกันก่อนนะครับอันนี้นะครับดูในส่วนของ ซุ้มล้อนะฮะดูในส่วนของสปริงนะครับโช้คนะครับเงางามมากอันนี้เกียร์นะเนี่ย ห้องใช่วะห้องไอเสื้อเสื้อน้ำมันเครื่องโอ้โหสวยเงาเพาเพาเพานะครับอันนี้ปีกปีก ปีกนกนะฮะ สะอาดมากเลยทีเดียวนะครับพาดูส่วนแต่ตอนนี้ก็ยังทำกันอยู่นะเก็บรายละเอียดกันอยู่ตรงไหนที่แบบเริ่มสะอาดแล้วเราก็จะเริ่มเคลือบเข้าไปแล้วสังสังเกตนะตอนมาตอนแรกจะขาวๆน้ำตาลน้ำตาลหน่อยอันนี้ดูสะอาดเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ ทุกอย่างดำไปหมดนะครับ เกิดจะออกจากศูนย์น่ะ นะครับทุกอย่างดำตอนแรกตรงนี้จะดำขาวโพลนเลยขาวโพลนจากโคลนคราบโคลนนะฮะเป็นเรื่องปกติจากการใช้งานคันนี้ไม่ใช่รถใหม่ป้ายแดงนะแต่ว่าเป็นรถที่ใช้งานแล้วระยะหนึ่งนะฮะแล้วก็ สนใจในการทำล้างช่วงล่างนะครับ ไม่ผิดหวังนะฮะคันนี้ตอนแรกมาก็ค่อนข้างเยอะเลยบอกเลยว่าค่อนข้างเยอะนะแต่ตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างงามเลยทีเดียวสำหรับตอนนี้นะครับพามาดูในส่วนของส่วนโซนหลังนี่พวก ลูกหมากกันโคลงนะฮะพวกค้ำโช้คอันนี้อันนี้ตัวบิดเพลา อันนี้ตัวบิด กันกระชากกันกระชากกันกระชากของตัวเพลากลางนะครับ อืมแม้กระทั่งนี่ครับ เหล็กกันโคลงนะฮะ อันนี้ลูกหมากกันโคลงของเหล็กกันโคลงก็เงาสะอาดนะครับสวยงาม แท่นต่างๆสะอาดทีเดียวนะฮะจะมีตรงนี้หน่อยนึงนี่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ตรงนี้หน่อยนึงอ่า เราก็จะไม่ปล่อยให้มันพลาดออกไปนะครับ ก็จะมีอันเนี้ยการทำความสะอาดลักษณะอย่างเงี้ยเป็นงานฝีมือนะครับจะต้องใช้เวลาในการทำงานระดับหนึ่งเลยนะครับผมบางทีก็ตอบไม่ได้นะว่าคันหนึ่งทำงานเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเพราะว่าบางคันมา สกปรกเยอะบางคันมาสกปรกน้อยข้างนอกอาจจะดูสะอาดแต่ว่าข้างล่างอาจจะดูสกปรกมากๆทีเดียวไม้ไม้ทางนี้นะครับ โซนนี้โซนนี้นี่โซนนี้ อะไรนะ เออเช็ดเลยครับอ่าดีเยี่ยมครับผม นี่ครับ พาดูฝั่งที่น้องไม้ดูแลเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ตอนนี้จะเริ่มครึ้มๆหน่อยตอนเช้าดู สว่างดีครับแต่ตอนบ่ายเอาอีกแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับคันนี้ยังไม่ได้ส่งวันนี้นะฮะเดี๋ยวคันนี้จะส่งวันศุกร์นะครับ เดี๋ยววันนี้ถ้าทันถึงจะเคลือบถ้าไม่ทันก็ไม่เคลือบค่อยมาเคลือบพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง นะครับนี่ครับสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับชิ้นส่วนต่างๆของรถ Lexus คันนี้นะครับยกล้างช่วงล่างนะครับ อ่าสะอาดเลยตอนแรกมาจำได้ไหมว่าตรงนี้มันจะมีคราบโคลนอยู่เอามือปัดออกนี่คือแบบเป็นนั่นเลยอันนี้ของโคกิโกะนะโคกิโกะเจแปนนะครับนี่อันนี้ข้างขวา สวยงามนะครับสวยงามจริงๆนี่แล้วก็ในส่วนที่เป็นกำมะหยี่นะครับหลายๆคนก็คงสงสัยว่าทำงานทำความสะอาดยากที่จริงอ่ะทำความสะอาดง่ายนะแต่ว่าต้องทำความสะอาดถูกจุดนะก็เอาน้ำแรงดันสูงที่ไม่ต้องแรงดันมากนะฉีดเข้าไปบานๆมันก็จะหลุดออกมาหมดเลยนะครับแต่ถ้ามันหลุดเหนียวมากหรือว่าโดนยางมะตอยเนี่ยก็เอาแปรง มาขัดหน่อยนะครับนี่แทบจะใหม่เลยอะดูดิ แทบจะใหม่เลยนะฮะดูดิเห็นไหมครับ อ่ะตอนนี้เรามาดูข้างล่างกันนิดนึง นี่ หลายส่วนนะครับเดี๋ยวตรงนี้เออตรงนี้เริ่มสะอาดแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้เคลือบนะเดี๋ยวตรงนี้เคลือบด้วยเนาะไม้ครับ เดี๋ยวโซนเนี้ยเอาตัวพัดตัวที่เคลือบพลาสติกเคลือบข้างล่างเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยสะอาดแล้วแหละแต่ว่าเหลือแต่เคลือบอย่างเดียวเนาะโอเคครับ พามาดูพามาดูเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็คือยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ตอนแรกจำได้ไหมว่าโซนเนี้ยมันจะขาวๆหน่อยไม่ได้ดำอย่างเงี้ย เนี่ยขาวดำสวยงามมากนะครับ สวยงามจริงทำตรงส่วนเพลานะจำได้ไหมก่อนหน้านี้มันจะแบบสกปรก ตอนนี้คือดีมากเลยนะก็เลยมีค่านี่อันนี้เหลือเช็ดน้ำไม่เสร็จ แต่สวยเออแต่ใช้ได้เลยอะ ดูดิ อันนี้พามาดูช่วงล่าง นะครับของรถ Lexus นะครับ อาร์ เอ็กซ์ สองร้อย ที นะฮะ มี แคท หลังแคทมีกองหลังกองมีกองอีกหนึ่งตัวออกเป็นสองพาย ธรรมดาจริงๆนะครับ คานสวยงามเลยนะฮะ นี่ตัวนี้สะอาดเลยนะตอนแรกมายังมีคราบดินเล็กๆน้อยๆอ่าอันนี้เหลือนิดหน่อย เช็ดได้นะครับ สะอาดจริงๆนะครับตอนนี้นะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่ตรงนี้หน่อยหนึ่งนะมันมีคราบตรงนี้ โซนนี้โซนนี้โซนนี้เดี๋ยวเคลือบได้เลยก็ได้นะ เคลือบพลาสติกเลยก็ได้นะครับ เห็นดูดินะแม้นะข้างในปกติเห็นแต่ข้างนอกนะเดี๋ยวพามาดูข้างใน นี่ข้างในตรงนี้ตรงนี้หน่อยนึงนี่ตัน นี่ครับโอเคครับ นี่ยังสะอาดเลยคิดดูนะสุดยอดสุดยอด จะบอกว่าเราก็เช็ดจนเรามองไม่เห็นนะเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับมั่นใจได้ โอเคออกมาก่อน โอ้ อ่ะมีอีกหนึ่งส่วนนะครับที่เรายังไม่เคยเห็นหรือเรายังไม่เห็นนะว่ามันหายไปไหนนะครับก็จะมีอยู่ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะฮะตอนนี้นะครับรถคันนี้ Lexus นะครับจะอยู่อย่างนี้นะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะใส่ล้อเราพาไปดู อีกหนึ่งส่วนครับตอนนี้นะฮะ อีกหนึ่งส่วนที่เรากำลังทำอยู่นะครับสำหรับรถปกติ ปกติโปรแกรมเคลือบแก้ว Mega Ceramic Pro เนี่ยก็จะเคลือบล้อแม็กอยู่แล้วแต่คันนี้นะฮะด้วยโอกาสดีนะครับได้ถอดล้อล้างแล้วเนี่ยเราก็เคลือบล้อแม็กเลยแล้วกันเคลือบทั้งวงเลยนะฮะด้วยน้ำยาเคลือบแก้วล้อแม็กปกตินี่แหละนะฮะแต่ว่าการเคลือบอาจจะมากไปหน่อยมากกว่าแต่ว่าล้อแม็กอันนี้น่าจะเกิดการถอดมาบ้างแล้วก็จะมีรอยเห็นนะมันก็จะมีรอยอย่างเงี้ยเกิดขึ้นซึ่งเป็นเรื่อง บางทีผมผมผมเรียกว่ามันไม่ปกติแล้วกันถ้าไม่สะอาดมันเลยมองไม่เห็นแต่เนี่ยมันสะอาดแต่มันเลยมองเห็นแต่ยังไงเราก็ต้องเคลือบทับนะครับ อย่างที่บอกนะครับเนี่ยเราสะอาดแต่เราไม่ได้ขูดนะ มันขูดมาจาก การตั้งศูนย์ถ่วงยางแล้วปกติไม่ต้องขูดขนาดนี้ก็ได้นะครับ ล้อก็จะสวยอย่างนี้แต่นี่คือสะอาดแล้วนะเนี่ยเพราะว่าเราล้างตรงนี้รู้จะออกยังไงแล้วนะเห็นไหม สะอาดนะครับไม่ใช่ไม่สะอาดนะ แต่มันเป็นสีของมันเองนะครับ อืมเห็นไหมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวด้านในก่อนที่เราจะขึ้นขึ้นวงเราก็จะเคลือบให้ด้วยนะครับเคลือบเคลือบยางด้านในนะครับสุดยอดแล้วนะครับ สังเกตไหมสีไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ การได้ทำรถอย่างนี้เราก็ทำให้เห็นว่าการ ผลิตนะครับแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นนะครับ ความ ละเอียดไม่เท่ากันบอกเลยว่าไม่เท่ากัน รถราคาแตกต่างกันมีหลายปัจจัยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เหมือนกันนะฮะเคลือบแก้วก็จะมีหลายราคานะครับ มีหลายปัจจัยที่เราต้องเลือกนะครับว่า หลายๆคนนะครับถามมานะครับว่า ราคาแตกต่างกันนะครับเพราะอะไรอะไรเงี้ย ผมตอบได้เลยว่าหลายอย่างครับ คือหลายอย่างหนึ่งเรื่องของสถานที่เรื่องของเครื่องมือเครื่องไม้เรื่องของ ฝีมือเรื่องของ เวลาในการทำงานนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยนะฮะ อาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักก็คือเรื่องของน้ำยานะครับน้ำยาแตกต่างกันแน่นอนนะครับเพราะว่ากระบวนการทำของแต่ละที่ครับแตกต่างกันนะครับอย่างของผมผมมีกระบวนการทำของผมที่แตกต่างจากคนอื่นเพราะฉะนั้น เป็น เป็นเรื่องปกติเลยที่ต้นทุนจะไม่เท่ากันอันนี้พูดถึงหลักความเป็นจริงนะฮะแล้วก็ สุดท้ายเลยครับฝีมือฮะสุดท้ายของสุดท้ายคือฝีมือนะครับก็อย่างที่เห็นกันนะครับก็ขอบคุณท่านลูกค้าจริงๆนะที่ให้ความไว้วางใจกันมาโดยตลอดนะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะเพราะว่าทุกคันของผมผมทำให้ลูกค้าดูหมดนะ จะได้รู้ว่าเราทำงานกันแบบไหนนะครับหลายๆคนจะถามผมมาเยอะเลยนะครับก็ลองกลับไปดูอ่า Facebook กลับไปดู YouTube กันก่อนก่อนที่จะตัดสินใจทำกับเรานะครับซึ่งคำตอบนะฮะมันอยู่ในไลฟ์สดมันอยู่ใน YouTube หมดแล้วนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านจริงๆแล้วก็ท่านลูกค้านะครับ ดีๆทุกท่านเลยนะครับลูกค้าน่ารักน่ารักทุกคนเลยนะผมโชคดีครับที่มีลูกค้าน่ารักน่ารักอย่างนี้นะฮะแล้วก็มาทำการเคลือบแก้วอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียว นะครับแล้วก็มาตรงเวลาทุกคนนะครับการตรงเวลานะครับดีสำหรับผมตรงที่ว่าผมจะได้กะเวลาได้ทันเพราะว่าหนึ่ง เรายังไม่เห็นนะฮะว่างานออกมาในลักษณะแบบไหน เราจะต้องใช้เวลาแบบไหนถ้าเรามีเวลาเหลือเราจะใส่อะไรให้เพิ่มเติมเงี้ยเป็นปกติแต่ว่าถ้าไม่เห็นงานเลยนะครับปกติผมจะตอบเวลาไม่ได้เพราะว่าเวลาพวกนี้สำคัญมากนะครับกับคำว่ามืออาชีพนะครับ ต้องขอขอบคุณนะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวเรา จะพามาดูกันตอนจบอีกทีหนึ่งนะฮะว่าจะสวยใส หน้าตาดีเพียงใดกับรถ Lexus RX สองร้อย ที คันนี้นะฮะ สวยทั้งภายนอกภายในนะทุกอย่างนะฮะสะอาดหมดนะฮะสำหรับวันนี้มิกกี้ ขอลาทำงานต่อก่อนครับสวัสดีครับ